ที่เขาค้อก็มีทุ่งดอกไฮเดรนเยีย ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็กกี้พาเที่ยว วันนี้เป็กกี้เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พาทุกคนมาเที่ยวทุ่งดอกไม้สวยๆแห่งใหม่บนเขาค้อที่กำลังฮอตฮิตในตอนนี้เลยจ้า สวนดอกไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อค่ะ สวนดอกไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเที่ยวชมสวนดอกไฮเดรนเยียได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของทุกวันค่ะ บริเวณสวนดอกไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อ มีร้านกาแฟเล็กๆไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ มานั่งจิบกาแฟชมวิวสวนดอกไม้สวยๆเพลินเลยค่ะ สำหรับคนที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวเขาค้อในวันหยุดนี้ อย่าลืมแวะไปถ่ายภาพและเช็คอินกันที่สวนดอกไฮเดรนเยียเขาค้อนะคะ แนะนำให้ไปช่วงเช้าๆค่ะ แสงแดดไม่ร้อนมาก ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยค่ะ วันนี้เป็กกี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดของดีเมืองไทยนะคะ คลิปหน้าเป็กกี้จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย